สวัสดีพี่น้อง มามาพี่น้องต้มแซ่บต้มแซ่บพี่น้องว้ายเบิ้งเบิ้งพี่น้อง ต้มแซ่บ by บุรีรัมย์นะคะ ต้มแซ่บเนื้อติดมันเด้อพี่น้องโอ้ยมันฮ้อนมันฮ้อนหมู่เจ้า มามามาฮ้อนหลายเด้อฮ้อนหลายเด้อพี่น้องข้อยสิกินให้เบิ่งเด้อต้มแซ่บซุปต้มต้มแซ่บเมียฝรั่งออสซี่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะนี่พี่น้องโอ้ยมันฮ้อนเด้ใส่เครื่องปรุงเยอะๆนะคะ พี่น้องผักชีใบเลื่อยนะคะ ต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะพี่น้องปาดเครื่องเทศเราข่าตะไคร้เยอะๆนะคะ พี่น้อง ใบมะกรูดนะคะหอมข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยอืมมันเลิศนะคะมะนาวก็มะนาวจากต้นได้พี่น้องบีบมะนาวนะคะพริกป่นนะคะพี่น้องไว้แซ่บยั่วไปยั่วมามาพี่น้องมาเด้ออืมแบบฮ้อนๆต้มใส่บีได้พี่น้องต้มใส่เพียน้ำด้วยนี่อืมมันฮ้อนเด้ต้มใส่เพียนะจ๊ะนะจ๊ะอืมเมนูอีสานในต่างแดนนะคะ เนื้อแซ่บต้มต้มเนื้อแซ่บนะ <laughs> เอิ้นว่าจังไดล่ะมื้อเจ้า มันต้มแซ่บเนี่ย เนื้อต้มแซ่บนะจ๊ะนี่นะคะ เนื้อต้มแซ่บลืมเอาส้อมออกมานะคะพี่น้องไปลืมเอาส้อมออกมาเป็นเนื้อเป็นเนื้อเสือร้องไห้นะคะเพื่อนซื้อมาเมื่อวานนะคะซื้อมาเมื่อวานพี่น้องมามาอร่อยหมาก็อยากกินน้ำพี่น้องเอ้ยกินบ่ได้เลยเลยกินบ่ได้นั้นบอกว่าอย่าฮ้องอย่าแม่พ่องสิดาพี่น้องตอนนี้ในรัฐควีนสแลนด์นะคะพายุจะเข้าอีกแล้วพี่น้องพายุลูกเห็บด้วยนะคะเพื่อนไม่รู้ว่าจะโดนโซนไหนนะคะเพราะว่าพวกเราได้รับอ่าข้อมูลนะคะเตือนพายุลูกเห็บนะคะอีกรอบแล้วนะคะเพื่อนน่ากลัวนะพายุลูกเห็บหลังคงหลังคาในว้ายผักผักพี่พี่ใบปีที่แล้วพังหมดเลยนะคะเออโนฮาว Yes, I know. ลูกช่างขอนะคะ คุณหนูช่างขอนี่พี่น้อง ขอเก่งเก่งหมูเจ้าเอ้ย ลูกสาวหอย อืมขอเก่งเก่ง โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะไม่ให้มันออกมาข้างนอก มันก็ร้องอยู่ข้างใน มันรู้เราอยู่ข้างนอก มันร้อง มันรู้ มันรู้ว่าเรามีอะไรกิน อืมอืมแบบมาเด้อคุณน้องเอ้ยหั่นชิ้นใหญ่ด้วยเพื่อน แต่เปื่อยนะเพื่อน แต่พี่ใบหั่นชิ้นใหญ่ อืมซื้อเนื้อมาสิบบาท ก็สิบบาทสิบเหรียญนะคะ ซื้อเนื้อมาสิบเหรียญต้มหมดเลยนะครับ ต้มหมดเลยนะเพื่อนอืมแบบ